อันนี้ก็พอดีไปออสเตรเลียแล้วก็ไม่ได้เอาคาร์ดิแกนไปก็เลยไปซื้อที่นู่น
อุ๊ย อยากมีชีวิตแบบนี้
ไม่แต่ว่ากุชจี้อ่ะมันใส่ได้นานหลายปีแล้วมันก็ใส่ด้วยกันได้บางทีอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็อุ่นจริงๆด้วยแล้วก็คือมันใช้ได้แบบว่าทุกวันอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราแบบไปส่งลูกหรืออะไรเงี้ยแต่งตัวไม่สุภาพก็ใส่ตัวนี้คลุมเข้าไป
อ๋อไม่เคยนึกเรื่องนี้เลยว่าอุ้ยหนาวจังเลยอย่างเงี้ยนึกออกปะแต่ก็ไม่เคยไปเที่ยวกับผัวต่างประเทศไง
เพราะว่ายังไม่มี
ยังไม่มีผัวแต่เดี๋ยวอนาคต
on air ก็มีแล้วนะ
มีผัวใช่
ใช่
มีผัวแล้วก็คิดว่ามีผัวต้องหลอกไปต่างประเทศแล้วต้องแอบหนาวแอบลืมเสื้อไปลบสิบ กับใส่เดี่ยว ใส่แล้วว้าวลืมมาสภาพนึกว่า summer ซื้อใหม่หมด ถ้าอยากรู้นะคะว่าสามีคุณบีมาติกาเนี่ยเขา spoil อะไรภรรยาเขาบ้างดูเต็มๆในตรงนี้เลยค่ะ